วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่พายุโนรูเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยก็ทำให้มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงในพื้นที่ ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำมูล ที่อยู่ในขั้นวิกฤตอยู่แล้วเนี่ยระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นไปอีกนะคะ จนชาวบ้านบางครอบครัวที่ยังอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมตัดสินใจขนย้ายข้าวของไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวกันในช่วงกลางดึกเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเกิดความหวาดวิตกต่อกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว ส่วนผู้ที่อยู่ในศูนย์พักพิงหรือว่าเพิงพักชั่วคราวริมถนนที่หนีน้ำท่วมกันมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ละคนบอกว่าหลับกันไม่ลงนะคะ คอยเฝ้าระวังสถานการณ์ความรุนแรงของพายุกันอย่างใกล้ชิดตลอดทั้งค่ำคืนเลยค่ะ
ครับ อืม
น่าเห็นใจมากเลยนะคะ คือแต่ละบ้านเนี่ยบอกว่าอพยพมาแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังมีความกังวลว่าแรงลมของพายุจะพัดเอาเต็นท์รวมถึงข้าวของที่นำติดตัวมาพังเสียหาย เพราะว่าก็เป็นจุดที่พักชั่วคราว
ครับ
อาจจะไม่ได้แข็งแรงมากนักนะคะ
ใช่
บางคนก็ถึงขั้นเตรียมแผนกันใหม่ ว่าจะพาครอบครัวออกไปหาที่หลับที่นอนใหม่ชั่วคราว โดยเตรียมประสานขอความร่วมมือและความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เทศบาลค่ะ ขณะที่ระบบคมนาคมขนส่งภายในสนามบินอุบลราชธานีก็ได้รับผลกระทบไปเช่นกันเมื่อวานนี้บางสายการบิน ต้องแจ้งผู้โดยสารทำการยกเลิกเที่ยวบินนะคะ เนื่องจากสภาพอากาศปิดและมีเมฆครึ้มตลอดทั้งวัน จากอุบลราชธานีพาไปดูที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิกันบ้างนะคะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากพายุโนรูอย่างหนักค่ะ เนื่องจากว่าอ่างเก็บน้ำและแหล่งน้ำในพื้นที่เต็มความจุกันอยู่แล้ว ประกอบกับฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ก็ส่งผลทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำชีเอ่อล้นเข้าท่วมถนนสายหลัก ชัยภูมิกรุงเทพระยะทางเนี่ย ยาวกว่าครึ่งกิโลเมตรที่ได้รับผลกระทบนะคะ ชุมชนที่อยู่ใกล้ๆกันทางเทศบาลจตุรัสก็ต้องเร่งนำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งตามจุดสำคัญต่างๆ อย่างเช่นที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะทำการเร่งระบายน้ำ นอกจากนี้ยังเกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาจากเทือกเขาภูแลนคา เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่บ้านคลองไผ่งาม ในตำบลบ้านเข้าอำเภอบ้านเข้าค่ะ ระดับน้ำท่วมสูง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ชาวบ้านแต่ละคนต่างอยู่ในภาวะวิตกกังวลนะคะ คือถูกน้ำท่วมเช่นนี้ติดต่อกันเป็นวันที่สองแล้ว ระดับน้ำก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะลดลง แถมกระแสน้ำยังไหลรุนแรงอีกด้วย บ้านแต่ละหลังประชาชนแต่ละคนวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยดูแลค่ะ เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ สุขภาพก็ไม่แข็งแรง แต่ก็ต้องลุยน้ำท่วมวันละหลายรอบเพื่อออกไปหาอาหารกันนะคะ จาก